ไอคิวครับ ไอคิวน้องทำไร น้องดูแกะสลักช้างเหรอครับ ไหนยิ้มให้แม่หน่อย โอ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้ว อ่ะเดินมาเดินมาเดินมา อ่ะเดินมาเดินมาลูก มาพี่เด็กกวดน้ำล้มนะลูก คิวจ๋า ไหนไหนไหนนี่นี่มานี่ ไอคิวครับ มาพี่เร็วดูงั้นมียุงป่ะนี่ เร็วมานี่ มาเดินมาหาแม่ คนเก่งเดินมาเลยโอ้ยเดินเร็วจังเลย เดินมาเดินมาเดินมา เออเดินติกติกเลย เดินติกติกเลยมองแม่เลยลูก คนเก่ง คนเก่งครับ ไหนลูก มาพี่เลยมาเร็ว ลูกไอคิว คิวจ๋าไหนไหนไหน หันหลังมานี่ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวเช้าก่อนนะแม่พาไปดูไก่ โอเคไหม โอเคครับเอ๊ะ ไหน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 หันหลังมาเดินมาเลยเดินมาเลย มามาเร็วมาหาแม่เอ๊ะเก่งมากเลยลูกเก่ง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  ครับเก่งครับ ไหนไหน อู้อู้อู้ไหนไหนเอ้ยจะไปเที่ยวไหนลูก โอ้ยเดินใหญ่เลยเดินใหญ่เลยอ่ะชนชนชนแล้ว ชนขวดน้ำยาแล้ว เอ๊ะจ้าเอ๋ตื่นมาแล้วก็คึกเลยนะ เดินมาทางนี้เออมามาลูก เออ โอ้ย ไปไหนอีกไปไหนอีก ไอคิว ไอคิวพอไก่เหรอแน่โอมมือแล้วเนี่ย ไหนไหนไหน ดูไก่เหรอครับ นี่เป็นจ้าเอ๋ ไอคิวครับนี่ นี่ไหน มาลูก น้องไอคิวพอไก่แล้วครับ ไหนไหนไหนไก่อยู่ไหนนู่นนู่นเดี๋ยววิ่งไปนู่นแล้วลูก ชอบขนาดเลย น้องไอคิวชอบดูไก่แล้วลูก ไหนลูก คิวครับ น้องไอคิวจ๋า ไหนหันมามองหน้าแม่หน่อยสิ ไอคิว โอ้ พอมองหน้าแม่เลย มองแต่ไก่นี่อะลูก ไหน พ่อเล่นอะไรพ่อเล่นจุ๊บจุ๊บเหรอลูก ไหนไหน ไหนยิ้มให้แม่หน่อยสิครับ ไหนอุ้ยดีดิ้งดีดิ้ง ตัวเองจะนอนกี่โมงคืนนี้น้องจะนอนกี่โมงครับ น้องไอคิวจะนอนกี่โมงกัน ฮะ อ่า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 เดี๋ยวยุงจะกัดนะแม่ปัดให้แม่ปัด อ่านู่นนู่นพ่อพ่อ นู่นพ่อเอาเร็ว จะเล่นอะไรกับลูกเอา จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ เอ๊ะ อ่า <laughs> โอ้ย หาวแล้วน้องหาวแล้ว
อยากปาก
ขยับปากคือจะพูดหรือจะคุย
แต่ไม่มีเสียงอะลูก
ฮะเสียงบ่ออกจากปากเหรอ เอ๊ะ ยังไง ยังไงน้องมานอนนี้
เอ๊ะ
อ่ะอ่ะ
อืม
เอ๊ะ <laughs> น้องชอบเล่นกับพ่อแบบนี้เหรอลูกฮะ
ว่า อืม
บุมบุมบุม บุมบุมบุมเช็ดปากหน่อยเช็ดปาก อะบุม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  อะบุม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  อะบุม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 อ่าไอคิวครับ คนไหนชื่อไอคิวยกมือหน่อย คนไหนชื่อน้องไอคิวยกมือหน่อยไอ ไหน อะไหนไหนไหน ยิ้มให้แม่หน่อยสิ โอ้ยโอ้ยถีบแม่เหรอลูกอันนี้ขานี่อันนี้ขาแล้วนี่ ขาคนนี้ น้องไอคิวนี้ เล่นน้ำลายแล้วลูก นู่นนู่นพ่อไข้หลับเลยแต่ว่าบอกให้หลับต้องเลี้ยงลูกกัน ต้องพอไอคิวกันวันนี้ เนาะคนเก่งของแม่ หลับฝันดีนอนดีนะลูกนะคืนเนี้ย นะลูกเดี๋ยวก็หลับแล้วเนาะ ครับผม อ่า ยิ้มอีกหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเร็วยิ้ม <laughs> มองมองมอง